สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะกลับมาพบกับแอนอีกเช่นเคยที่ Channel Ford By Annie ค่ะ แอนที่ปรึกษาการขายอยู่บริษัท Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะ วันนี้นะคะแอนมาพร้อมกับ Next Generation ใหม่ก็คือตัวท็อปสุดแล้วของ Everest นั่นเอง ซึ่งเขาคือรุ่น Next Gen Everest Wildtrak ที่มีการเปิดตัวมาเมื่อไม่นานมานี้เนาะ ราคาจำหน่ายนะคะอยู่ที่ 1,899,000 บาท แล้วก็ถ้าลูกค้าดูรถเป็นสีขาวมุกนะคะ สีส้ม สีเหลืองจะบวกเพิ่มจากราคารถปกติอีก 12,000 บาทจะเป็นค่าสีนะคะ คันนี้เนี่ยได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้าไปให้บ้างแล้วรุ่นนี้นะเขาแตกต่างจากตัว Next Gen Everest Titanium Plus 4x4 ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลย แต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford by Annie เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็เพื่อไม่พลาดรีวิวคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เราจะเจอกันในทุกๆคลิปเลยไปค่ะเดี๋ยวเราไปรู้จักเจ้าตัวนี้กัน คันนี้นะแอนได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้าให้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นกระจังหน้าสีกาไฟนะคะ ที่ลูกค้าทั่วๆไปเห็นเนาะ แล้วก็ชุดกันชนหน้าเขาจะเป็นตัว H สีกาไฟแบบนี้ เช่นเดียวกันอันเป็นกระจังหน้าเป็นฟอนต์ฟอร์ด3มิติ พื้นผิวสัมผัสเป็นสีดำด้านตัวกระจังหน้าค่ะ แข็งแรงนะ คันนี้มีกล้องหน้า ซึ่งตัวกระจังหน้าเขามีกิ๊บล็อกนะคะ ที่ยึดกล้องหน้าได้มุมองศาเดิมที่มาจากโรงงานหมดเลย ไม่มีการขยับมุมอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ เพิ่มไฟ LED 3 จุดเป็นแสงสีส้มให้บนตัวกระจังหน้าด้วย เอกลักษณ์เด่นๆเลยค่ะของตัว Next Generation Everest Wildtrak ก็คืออะคริลิกคำว่า Wildtrak นะคะ ที่เป็นพื้นผิวสัมผัสสีดำนูนขึ้นมาบนฝากระโปรงหน้าแบบนี้แล้วก็ด้านข้างตัวรถ ด้านท้ายรถ เดี๋ยวแอนจะพาไปชมนะ รุ่นนี้นะให้ไฟหน้านะคะเป็นแบบ Matrix LED นะคะ เป็นไฟ LED รูปทรง C cam ให้ลำแสงสีขาวแบบนี้เลยโดดเด่นมากตัว Next Generation นะคะ จะสังเกตไฟรูปทรง C cam แล้วก็ภายในจะปั๊มคำว่า performance นะคะ LED มีไฟสูงและไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนะ ไฟสูงนะคะเขาเปิดปิดให้อัตโนมัติด้วย แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟดวงเล็กๆตรงนี้นะ จะหมุนปรับตามองศาพวงมาลัยนะคะ fog lamp ด้านหน้าให้เป็นลำแสงสีขาวเช่นเดียวกันนะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาทั้งหมด 4 จุดค่ะ มีเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนน เบรกอัตโนมัติมาให้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะ รุ่นพี่สุดเลย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขามาพร้อมกับห่วงลากจูงคู่หน้าที่ยึดติดกับตัวแชสซีรถ สามารถใช้งานได้จริง ๆ ด้วยด้านข้างนะคะ เราจะได้เป็นชุดคิ้วล้อสีกาไฟแบบนี้นะ ติดตั้งมาจากโรงงานมีเซ็นเซอร์ถอยจอด เทียบข้างด้วยนะคะ รุ่นนี้สามารถจอดเทียบข้างได้นะคะ ออกจากซองขนานได้แล้วก็ถอยเข้าซองจอดได้ด้วยเช่นเดียวกันไฮไลท์ก็คือ ล้อแม็กนะคะจะได้เป็นแบบนี้เลยนะสำหรับตัว Next Gen Everest Wildtrak นะคะ แม็กเขาจะมี milling แบบนี้นะคะ เป็นสีดำ ตัดสีโครเมียมนะคะ ก็ทำให้ดูสปอร์ตออฟโรดมากขึ้น ซีรีส์ยางเนี่ยอยู่ที่ 255 50นะ55 ขนาดรอบวง 20 นิ้ว เป็นยางกูเจียนะคะ ตัวแก้มข้าง หรือว่าตัวกระจกมองข้างนะ เขาจะเป็นสีกาไฟตัดสีดำด้านหมดเลยนะ เพื่อเพิ่มความเป็นโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เด่นๆเลยนะคะ มีไฟเลี้ยว มีกล้อง 360 องศารอบคัน แล้วก็มาพร้อม blind spot ที่ตัวกระจกมองข้างด้วย เดี๋ยวเราไปชมภายในกันว่ารุ่นนี้นะเขามีอะไรแตกต่างบ้างนะคะ ให้เบาะหนังค่ะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะ แล้วก็เบาะเนี่ยจะสังเกตว่าเขาจะเดินด้ายสีส้มแบบนี้นะ ทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะที่วางแขนนะคะ แผงประตูคอนโซลพวงมาลัย เดินด้ายสีส้มหมดเลยนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้สูงถึง 7 ลูกเลยค่ะ มี panoramic moonroof มาให้ด้วยนะ ยาวถึงแถวที่ 2 เลยนะคะ ตัว panoramic moonroof เนี่ยลูกค้าจะต้องดูรถเป็นรุ่น Titanium Plus ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 ก็มีให้กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็มาพร้อมช่องเสียบ USB ที่หลังกระจกมองหลังด้วย รองรับลูกค้านะคะ ที่ต้องการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเพิ่มเนี่ยเราไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากแล้วนะ หน้าจอตรงกลางเนี่ยเขามาพร้อมหน้าจอขนาด 12 นิ้วค่ะ เป็น Sync 4A รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายแล้วด้วยนะ มี Ford Pass Connect นะคะ เชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ มี Wireless Charge ไร้สายนะคะ พร้อมช่องเสียบ USB Type A และ Type C มีมาให้ด้วย เอกลักษณ์เด่นๆ เลยก็คือเจ้าตัวเกียร์ไฟฟ้าที่เป็นเกียร์ e-shifter นะคะ ให้ดีไซน์ทันสมัยเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะ คันนี้เป็น 10 สปีดนะคะ ซึ่งเขาทำงานควบคู่กับเครื่องยนต์ไบเทอร์โบ 210 แรงม้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ เบรกมือให้เป็นเบรกมือไฟฟ้าตั้งออโต้โฮได้ด้วยนะคะ ส่วนโหมดการขับเคลื่อนเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะ มี 2 High 4 High 4 Low ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนนที่ลูกค้าต้องการขับขี่ได้เลยนะคะ พวงมาลัยคันนี้จะเดินด้ายด้วยสีส้มแบบนี้ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้ 4 ระดับ ปรับดึงเข้าดึงออกได้ ปรับสูงต่ำได้ตามสรีระนะคะ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ตรงนี้นะทำงานให้จนถึงจุดหยุดนิ่งเลย ชะลอความเร็วตามรถคันด้านหน้านะคะ แล้วก็สามารถตั้งค่าห่างจากคันด้านหน้าเนี่ยได้สูงสุดถึง 4 ระยะเลยค่ะ มี multifunction ควบคุมเครื่องเสียง ส่วนทางด้านขวานะคะ ตรงนี้จะเป็น multifunction ที่เราใช้ควบคุมหน้าปัดดิจิตอลด้านหลังพวงมาลัยขนาด 12 นิ้ว คันนี้เป็นดิจิตอล 100%เลยนะคะ ตรงนี้จะบอกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันในถัง ค่าความร้อนนะคะ มุมองศาการเอียงตัวของตัวรถ รวมถึงโหมดการขับขี่ที่ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติค่ะ โหมดประหยัดนะคะ โหมดลากพ่วงมีให้โหมดถนนลื่นนะคะ โหมดโคลนล่อง โหมดทรายนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถดูได้จากตัวหน้าปัดดิจิตอลตรงนี้เลยไม่ต้องละสายตานะคะ ก็เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้นด้วยมีมือจับตรงนี้ ขึ้นลงง่ายนะคะ เวลาเราใช้งานออฟโรดแล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำคู่หน้า ตรงนี้อันชอบนะ พรมนะคะ คันนี้เนี่ยอันปูให้เป็นพรมสีน้ำตาล ลูกค้าเขาเลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ได้เนี่ยจะเป็นสีทอง เป็นพรม 5D นะคะ เข้ารูปปูเต็มคันเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นๆกัน คิ้วกันสาดติดตั้งเพิ่มให้ แล้วก็ตัวราวหลังคาของ Nextgeneverest Wildtrak เนี่ยเขาจะลอยขึ้นจากตัวถังรถยนต์ทำให้การใช้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเวลาที่ลูกค้าต้องการติดแหลกนะคะ ก็สามารถเลือกได้ หลายขนาดด้วยนะคะ ความยาวใช้งานง่ายมากๆเลย แรปหลังคาให้ครึ่งคันด้วย เป็นสีดำด้านสติกเกอร์ที่แอน wrap ให้เนี่ยเป็นสติกเกอร์ที่แอนใช้ wrap รถซุปเปอร์คาร์นะคะ อายุการใช้งานจะยาวนานกว่าสติกเกอร์ที่เราใช้กันปกติทั่วๆไปเนาะไฟท้าย รุ่นนี้ให้มาเป็นไฟแท้ LED แบบ signature แบบนี้นะคะ มีอะคริลิกเอเวอเรสต์ฝังอยู่ภายในโคม มีกล้องมองหลัง มีมาให้นะ ก็จะติดอะคริลิกคำว่า Wildtrak ให้ด้านหลังด้วย มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบ kick sensor นะ ก็คือตัวเตะเปิดนั่นเองที่ลูกค้าชอบนะคะ แล้วก็ ภายในเนี่ยแอนก็ปูพรมให้เต็มคันแบบนี้เลยค่ะ เบาะแถวที่ 3 พับไฟฟ้าแล้วนะคะ ปูให้เต็มคันเลยค่ะ พรมมีให้เลือกหลายสีนะ ลูกค้าสามารถเปิดปิดฝาท้ายได้นะคะ มีปุ่มให้เปิดปิดหรือว่าใช้ kick sensor ก็ได้ แต่ว่าถ้าเราจะใช้ kick sensor นะ เราจะต้องมีกุญแจอยู่ในรัศมีฝาท้ายเขานะคะ น้ำมันคันนี้เป็นน้ำมันดีเซล สามารถเติมดีเซลได้ทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น B7 B10 หรือ B20 นะ รุ่นนี้รองรับหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อด้วย ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น มาพร้อมคอยสปริงและมีเหล็กกันโคลงมาให้ด้านหลังนะ มาพร้อมกับระบบหวานลิงนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่มีระบบรักษาความปลอดภัยเข้ามาให้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ระบบช่วยทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชันและลงทางลาดชัน diff lock เฟืองท้าย คันนี้เป็นไฟฟ้ากดใช้งานง่ายมากเลยจากหน้าจอนะ สามารถเลือกโหมดการใช้งานออฟโรดได้เลยนะคะ มี lane centering นะคะ lane keeping driver alert ออปชั่นล้นขนาดนี้นะคะ รุ่นนี้รอรถไม่นานด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดนะ ที่มีโครงการใช้รถยนต์ฟอร์ดอยู่ตอนนี้นะ สามารถโทรสายตรงหาแอนได้เลยที่เบอร์ 098 539 9665 นะคะ หรือว่า add ไลน์มาที่ ID Line @fordprodee ก็ได้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ข้างล่างนี้เนาะอย่าลืมเติมแอดข้างหน้าด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย